เจนนิเฟอร์ คิ้มเตรียมแจ้งความต่อปอท.หลังโพสต์แสดงความจงรักภักดีแต่ถูกเกรียนคีย์บอร์ดโจมตีจากกรณีที่นักร้องดีว่ารุ่นใหญ่เจนนิเฟอร์ คิ้มได้ออกมาโพสต์รำลึกแสดงความจงรักภักดีในหลวงร.9 ทำให้มีชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาโยงดราม่าพร้อมแซะการกระทำของเธอขณะที่คนบางส่วนก็ที่เห็นต่างก็มีการ unfollow IG จนยอดลดลงไปหลายพันแต่ไม่นานก็มีชาวเน็ตที่ชื่นชอบในตัวเธอและรักสถาบันก็เข้ามาแห่กัน follow จน IG เธอยอดทะลุ 400K หรือ 400,000 follow นอกจากนี้เจนนิเฟอร์ คิ้มยังได้เตรียมการฟ้องชาวเน็ตรายหนึ่งที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเชิงไม่สร้างสรรค์ทำให้เธอถึงกับประกาศลั่นว่าชาวเน็ตรายดังกล่าวเตรียมเงินรอมากราบเท้าเธอได้เลยล่าสุดเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 64 เพจ Facebook ภาคีประชาชนปกป้องสถาบันได้มีการโพสต์รูปภาพของแอดมินเพจที่ถือหนังสือมอบอำนาจของเจนนิเฟอร์ คิ้มโดยทางเพจได้มีการระบุข้อความว่าเจคิมได้เซ็นหนังสือมอบอำนาจให้แอดติ๊กเพจสภาคีในทีมเชียร์ลุงแจ้งความฟาดเกรียนแบบสุดซอยพรุ่งนี้ที่ปอท. 10 นาฬิกาทั้งนี้มีรายงานว่าในเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 30 สิงหาคม 64 เพจภาคีประชาชนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งนำโดยนางสาววลิศนันท์แอดมินเจนเพจเชียร์ลุงนายทิติวัฒน์ผู้ประสานงานเครือข่ายเป็นตัวแทนมอบอำนาจจากผู้เสียหายประกอบด้วยนางสาวพรพันธ์หรือเจนนิเฟอร์ คิ้มนักร้องดังและกัสเบลพิธีกรโพประเสริฐอดีตดาราสังกัดช่อง 7 นอกจากนี้ยังมีผู้เสียหายที่จะร่วมมาด้วยตัวเองประกอบด้วยนางสาวเรวดีอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยและเยาวชนอายุ 15 ปีอีกจำนวน 4 คน